สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดสกิน LOL หรือว่า League of Legends นะฮะ ไม่ต้องใส่ผมไม่ต้องแนะนำตัวนะ เพราะว่า channel นี้มีผมคนเดียวแหละเขต Special One นะ มา งั้นก็ เริ่มเลยเนาะ เพราะว่าเพื่อการเสียเวลาเอาไปเสียเวลา ปวดหัวเลยกับคำพูดของกูของผมนะ ตอนแรก เดี๋ยวอันเว็บ ดาวน์โหลดนะฮะ ผมจะเอา ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผม สมมุติว่าคุณคลิกเข้าไปในเว็บที่ผมให้แล้ว แล้วให้คุณคลิกมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย ขอโทษทีนะครับ ผมไม่สบาย ก็เลยเว้าไม่ค่อยชัด อาจจะฟังยากนิดหน่อย ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ มา ผมก็ได้ทำการลบ ไอตัวแฮกสกินของผมออกเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า ผมจะทั้งสอนดาวน์โหลดและก็ติดตั้งด้วยนะครับ ทำพร้อมกันเลยนะ คลิกเลยนะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็ กดตรงนี้นะครับมัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เร็วมาก อะไรวะ นะครับ มันก็ ออกมาแบบนี้เลยนะครับ แป๊บนึง พอดีว่าผมอ่านวิดีโอเสียงมัน ไปหมดแล้ว มาเราก็คลิก แล้วก็ ปิดเพลงดีกว่าวะ เพลงวันนี้มัน ปิดแล้ว อะไรนี่ นี่นะครับ เอา ผมก็ค่อนข้างจะงงนะ มันติดตั้งจากไหน <laughs> อะไรวะเนี่ย ได้แล้วเหรอ อะไรวะ เอาได้แล้ว <laughs> ซึ่งสอนยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ อ่ะถือว่ามันได้แล้วกันเนาะ ผมก็งงกับมันเนี่ย อะไรวะ ถ้ามันติดตั้งไม่ได้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปของผมแล้วกันเนาะแล้วผมก็จะสอนดาวน์โหลดใหม่มันเลยนะครับแล้วก็สอนติดตั้งใหม่นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็ <laughs> ไม่รู้ว่ามัน ติดตั้งอะไรเร็วขนาดนี้ The Flash หรือเปล่า นะ เดี๋ยวแป๊บนึง ว่ามันเล่นได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมทดลองเลยดีกว่า หนึ่งหนึ่ง สร้างเลยโหช้ามาก ขออภัยด้วยที่มันเข้าช้านะผมเปิดคอมตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ปิดเลยนะ โอ้หมอนี่มันลองวะ เอาเลยไหม ไม่ก็เดี๋ยวผมแจก เอาก็เอา มา เกาประตู เดี๋ยวโชว์เฟี้ยวให้ดู ตัวไหนดี เอาจินจินไป เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับจินผมยังไม่ได้ซื้อ skin นะฮะ เนี่ยครับ skin มันยังราคาติดอยู่เลย ยังมีราคาอยู่เลย ผมก็กดตกลงเลย แล้วก็หาไอ้จินมัน มาหาเอ้ยอย่าค้างดิ ลีลา เดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อนนี่เจอละ แล้วผมก็จะกดใช้ skin เลยนะครับ ไม่ต้องพูดยาวมึง แล้วก็มาดูกันอ้าวช้าอีก ที่ช้าไม่ใช่เพราะผมนะเพราะมันนะ มันไม่เรียกเลย ยังไม่เลือกเลย เสียงผมเบาไปหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเบาไปก็ขอโทษด้วยเนาะ ไม่ว่ากัน คนกันเอง เอาช้าช้า ถ้าไม่สู้ก็ เข้าเกมกดยอมแพ้เลยมึง ดูนึกมันแน่นึกมันแน่ ลีลาอีก ออกเกมกู แช่งมึงเลยนะ แล้วไปมา สู้นั่นแหละสวย มาดูกันนะครับว่ามันติดหรือเปล่านะ skin ไอ้จินนะฮะจิน จิน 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 มาเบิ่งกันเลยผมจะเล่นให้ฟังผมจะเล่นให้ดู ผมคิดว่าถ้าถ่ายวิดีโอไปด้วยเล่นไปด้วยมันจะแหลกเอามากๆเลยนะ เดี๋ยวผมก็แค่ให้ดูว่า skin มันติดหรือเปล่า skin มันจะติดหรือเปล่า แล้วก็ออกไปแล้วผมก็จะดวลกับไอ้หมอนี่ต่อนะครับเพราะว่าผมไม่อยาก โชว์กากให้ท่านผู้ชมดูแล้วว่าผมกากขนาดไหน เอาช้าโอ้ย ไม่ได้แล้วมั้ง ขอโทษด้วยครับ คอมผมมัน ร้อนแล้ว เปิดแต่เช้ายังไม่ได้ปิดเลย <coughs> ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงวะ7 โมงเช้าอ่ะ7 โมงเช้า ลีลา มาละ เป็นว่าติดนะฮะติดนะครับติดเลยติดเลยครับลูก เดี๋ยวรอดูในเกมรอในเกม ว่ามันจะเป็นจะไดนะฮะ ว่าจะได้ละคนงามอ้าย ตายละ ไม่ต้องไปซื้อให้ยากไม่ต้องซื้อให้ยาก เราโกงเอาเลยกว่าง่ายกว่าเยอะเนาะ ครับผม <coughs> กินน้ำแป๊บ รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันจะลองเล่นตัวใหม่นะฮะ มันอาจจะเพิ่งซื้อมาแหละ คำสันนิษฐาน นะได้นะครับ ตกลงติดนะฮะติดนะฮะ ดูติดนะครับผมอ๋อโชว์ท่ากัน เป็นไงครับ <coughs> บ่ต้องซื้อเลย เสียงไปละ นี่ครับ จ้าบอะดิ นะ นี่เต้น แล้วก็ ถอดหมวกนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด โอ้โหหน้าตามัน วาร์ปกลับให้ดูเลยครับ มันก็จะ เป็นแจ็คซี่ แบบนี้เลย นะครับ โอเค ฝากกดไลค์กด ติดตามและก็ subscribe ด้วยนะครับ เป็นมาเป็นชุดเลย
ใครเอาไปต้ม
<laughs> ถ้าสับได้ก็ขอสักต้นนะ ไปละบายนะครับ จุ๊บ นะบายแล้วแต่ยังไม่ออกเลย บายบายนะ ถ้ามันติดตั้งไม่ได้หรือว่าโหลดได้แล้วแต่ติดตั้งไม่ได้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะผมจะทำสอนใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าเสียงผมเบาไปหรือผมพูดคำหยาบหรือผมทำอะไร ยังไงอะผมก็ต้องขออภัยแล้วก็ขอโทษด้วยนะฮะ ถ้าคุณชอบคลิปของผมแล้วก็ <laughs> บายนะครับ ฝากกดติดตามด้วย